สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพิเศษสุดเลยเป็นตอนของ Magic Gathering ครับ หลายๆคนไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้นะครับ มีโปรของเรานะครับ มาแนะนำเลยไม่ต้องตกใจ พี่หลงครับ
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อหลงนะครับ เป็นอดีตโปรครับ ตอนนี้เล่นแบบสันทนาการสบายๆแล้วนะครับ ก็ได้รู้จักพี่โบเนี่ยก็เพราะการ์ดเกมนี่แหละครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่านี่คือการ์ดเกม Magic the Gathering ครับมาจากเมืองนอกครับมาจากอเมริกาเข้ามาในเมืองไทยก็
อืม
ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ บางคนอาจจะยังไม่เกิดแต่ว่าก็น่าสนใจมาก ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่เลย พวกเราก็ยังเล่นกันอยู่เลยเนาะ
ใช่ครับ ความเป็นมาของการ์ดเมจิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
Magic the Gathering นะครับ ชื่อเล่นก็คือ MTG นะครับเป็นการ์ดเกมที่คิดค้นโดยริชาร์ด การ์ฟิลด์นะครับ เมื่อสักประมาณเกือบ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ เราเล่นไม่ไม่ไม่ห่างจากเมืองนอกเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะสมมุติบทบาทกันเป็น
อืม
จอมเวทครับ แล้วเราก็จะใช้ทรัพยากรที่เรามีเนี่ยต่อสู้กันเพื่อเอาชนะกัน ซึ่งจะมีหลากหลาย เดี๋ยวเราก็จะมาลงลึกกันนะครับว่าเราจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเราได้อย่างไรบ้างใช่
วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแนะนำนะครับ สินค้าต่างๆนะครับในนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องมาหาว่าสินค้า Product มีอะไรบ้าง คุณเริ่มเล่น เอ๊ะจะเล่นอะไรกันดี ยังไงกันดี ให้พี่หลงแนะนำก่อนสิ่งแรกเลย ถ้าเปิดชุดมาแล้วเนี่ย ชุดนี้ชุดอะไรครับตัวนี้
ชุดนี้เป็นชุดล่าสุดของ Magic the Gathering นะครับชื่อว่า Innistrad Midnight Hunt ครับ คอนเซปต์ของการ์ดชุดนี้ก็คือว่าความมืดเนี่ยเข้าครอบงำโลกมนุษย์ครับ กลางคืนจะยาวนานกว่ากลางวันค่อนข้างมาก แล้วนอกจากมนุษย์แล้วเนี่ยเรายังมีสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ werewolf เข้ามาทำให้ชีวิตเรายากลำบากขึ้นครับ
อ๋อ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ชุดเมจิกเนี่ย แต่ละธีมเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปใช่ไหมครับพี่หลง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรื่องธีมเรื่องเวลาหนูเดี๋ยวเรา how to play ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกัน แต่ตอนนี้นะครับหลักๆเลยนะครับ พี่หลงครับ เปิดชุดมาเมื่อกี้เล่ากันมายาวนานละ วันแรกของการขายนี่คือยังไงครับ แนะนำหน่อยฮะ
อ๋อครับ คือที่นี่เขาก็จะมี pre-release นะครับ ก็คือ เทศกาลการเล่นก่อนกำหนดวางขายครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องลงชื่อว่าเรามีความสนใจที่อยากจะเล่นกับทางร้านนะครับ ก็คือการจองเล่นนั่นเอง เหมือนการซื้อก่อนนะครับ เราก็จะได้ product ก่อนคนอื่นๆ ก็จะได้เล่นก่อน เตรียมตัวก่อน แล้วก็ได้เสพก่อนนะครับ
อ๋อง่ายๆคือเล่นก่อนใคร
ครับ
นะครับ แล้วชุดนี้มันมีอะไรที่พิเศษครับ ถึงว่าต้องมาเล่นกันวันแรกเสพกันวันแรกมันมีอะไรพิเศษบ้างครับ
อ๋อ ทุกๆชุดเนี่ยก็จะมีจุดเด่นของมันก็เขาเรียกว่า mechanic นะครับ ก็คือเป็นคอนเซปต์ในการเล่นของของแต่ละชุด ชุดนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ายกตัวอย่างเช่น werewolf นะครับ จากคนแปลงร่างเป็นหมาป่า จากหมาป่ากลายเป็นคน
อืม
ดังนั้นเนี่ยการ์ดปกติแล้วเนี่ยจะมีหน้าเดียวด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของบริษัทเขา
อ่าใช่
แต่อันนี้มีการ์ดบางใบที่มีความสามารถพิเศษคือมีความสามารถทั้งสองหน้าครับ ก็น่าสนใจมากๆ
อืม มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่า ข้างในชุดเนี่ยมันในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับโอ้โหกล่องนี้ก็เรียกว่ากล่อง pre-release เนี่ยข้างหลังข้างล่างจะเขียนตรงนี้อ่า pre-release ตรงนี้นะครับหนึ่งกล่องมีเขาเรียกว่าใบอะไรนะครับเป็น random rare ใช่ไหมครับคุณหลง
ใช่ครับคือแต่ละใบเนี่ยหายากง่ายไม่เท่ากันครับไอ้ไอ้ตัวที่มันหาง่ายเนี่ยก็จะเยอะหน่อยไอ้ตัวที่หายากเนี่ยก็จะน้อยหน่อยครับเป็นธรรมดา
อืม <laughs> พูดรู้เลย <laughs> อ่ะข้างในก็แกะมาอ๋อเนี่ยกล่องสวยนะครับอันนี้เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่อ่ามาดูแลของแรกันวันนี้ อ๋อมี เห็นไหมครับนี่เลยมันจะเป็นการ์ดของชุดนี้
อันนี้ก็คือจะเป็นการ์ดพิเศษที่ไม่ได้หาได้จากที่อื่นครับก็เป็นแบบ
มัน มันจะดูตรงนี้ครับที่ว่ามันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ตรงนี้ที่ปั๊มทองให้ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้เลยจะเห็นได้ชัดมากเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในซองเป็นยังไงเนาะเอาซองนี้อย่างเดียวก่อนนะ pre-release
ได้ครับ
นะครับก็ข้างในซองเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยการ์ดที่เป็นการ์ด promo นะครับหนึ่งชุดนะครับเอาละมาอันนี้ก็จะมี ฟึบโอ้มีอันนี้ที่เราจะให้อยู่ในซองนี่ อันนี้จะเป็นการ์ดเรียกว่าธีมของแต่ละอันว่าที่เมื่อกี้คุณหลงเล่าครับว่ามีด้านสว่างกับว่าด้านมืดที่ว่าการ์ดหน้าหลังแล้วก็จะใช้ใบนี้แทนกับใบนั้นที่ว่าหน้าหลังได้นี่แหละครับอันนี้คือนี่เลยเขาจะมีแถมตัวนี้ไว้ให้ใช้งาน
ใช่
เนี่ยครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าอ่าเป็นเรียกว่า promo promo ของของงานของตัวนี้แต่ promo เนี่ยจากชุดเนี้ยจากที่เราดูมาเปลี่ยนนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะปั๊มวันที่วันที่ที่
อ๋อ
pre-release แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนมาเขาจะพัฒนาละเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ครับไม่ไม่ได้ลงลึกถึงถึงวันที่
ไม่ได้ลงฮุกว่าวันวันที่เท่าไหร่ยังไงเนาะเอาละอันนี้คือส่วนที่หนึ่งอ่ะข้างในกล่องนะครับก็จะมีอย่างที่บอกครับมีอ่าลูกเต๋าให้นะครับหนึ่งลูกอ่าลูกเต๋าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอ่าลูกหนึ่งลูกเป็นลูกเต๋ายี่สิบหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะต่างจากลูกเต๋าทั่วไปที่เราคุ้นกันว่ามีหกหน้าใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยที่มียี่สิบหน้าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยนักเวทก็คือพวกเราเนี่ยแต่ละคนน่ะจะมีพลังชีวิตกันอยู่ยี่สิบครับถ้าใครทำให้อีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพลังชีวิตหมดเหลือศูนย์ก่อนเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง
อืม
ก็คือเราจะสามารถใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวนับพลังชีวิตของเราได้ครับผม
นั่นแหละนะครับเอาละต่อไปอันนี้จะเป็นให้มานะครับทั้งหมดหกซองนะครับเป็นอ่า draft booster นะครับอันนี้ในซองเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าข้างในซองมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราอธิบายทีนึงเพราะเนื่องจากว่ามันมีทั้ง draft set และ collector อีกอู้เยอะมากอันนี้เราเราขอข้ามกันก่อนนะครับ
คือมีหลายคนที่เข้ามาในวงการการ์ดเมจิกเนี่ยไม่ได้มาเล่นอย่างเดียวนะครับมาสะสมก็มีครับเพราะว่าของพวกนี้มีมูลค่ามากๆเลยนะครับบางใบในอดีตที่เคยราคาเป็นหลักร้อยมาถึงปัจจุบันเนี่ยราคาเป็นหลักพันหลายพันก็มีครับ
ร้องไห้
<laughs> ทำอะไรไปครับพี่โบ
เกียร์คัดเดิล <laughs> อ่าเดี๋ยวเราเปิดอันนี้กล่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ กล่องตัวนี้แต่ว่าอย่างที่บอกอันนี้คือโปรโมชั่นกล่องใบโปรกล่องแรก เราจะดูว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า อ่าเห็นไหมครับ อันนี้คนละใบกันเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า อ่าก็จะเป็นอีกเรียกว่าเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งแต่ปั๊มวันที่เขาเรียกว่าใบ
ใช่
promo pre-release วันแรก
ใช่ถูกต้องครับ
ถ้าได้ใบแพงก็โชคดีไป แต่ที่เราเปิดมาสองใบก็ตามนั้นแหละครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ pre-release นะครับ เพื่อไปต่อครับ อ่ะเราไปกันต่อ
ตัวนี้จะเป็น set booster ครับ จะเห็นว่าไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยที่พี่โบเปิดไปเนี่ยเขาจะเขียนว่า
อืม
draft booster คือต้องเท้าความสั้นๆนิดนึงก่อนว่า
อ่า อ่า เดี๋ยวผมโชว์ตรงนี้ก่อนนะครับ
ในการเล่นของการ์ดเมจิกเนี่ยเล่นได้หลายแบบครับ คือเตรียมมาจากบ้านต่างคนต่างเตรียมมาแล้วมาเล่นด้วยกันก็มี
อืม อ่า
หรือว่าเราไปร้านไม่ได้เตรียมอะไรไปก็สามารถเล่นได้เช่นกัน
อ๋อ
โดยที่ว่าซอง draft booster เนี่ยเขาเตรียมมาเพื่อสำหรับคนที่ไม่ได้พร้อมไม่ได้เตรียมการ์ดมาจากบ้านเนี่ยก็สามารถเล่นได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือทางบริษัทเขาออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบการสะสมครับไม่ได้เน้นการเล่น คือ
อืม
เราจะมีโอกาสที่จะได้ของที่ดีมีราคา
อ๋อ
สูงกว่าไอ้ตัวซอง Draft Booster ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบไว้เพื่อสำหรับคนที่อยากจะไปเล่นในร้านแบบไม่ได้เตรียมของไปอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
อ่า
อันนี้คือ set booster นี่ซองข้างในนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยแกะให้ดูทีเดียวว่าแต่ละซองต่างกันยังไง
ใช่
คุณรู้ไหมครับว่าซื้อวันแรกมันจะได้อะไรบ้างครับ คุณหลง
ไม่รู้เลยครับ
นี่โอ้ทำไปไม่รู้ นี่ครับ คุณซื้อปุ๊บวันแรกก็จะได้การ์ดเนี่ยครับเขาเรียกการ์ด promo นะครับ buy a box ของทางชุดนี้เลย
อ๋อ
นี่เห็นไหมครับ
อืม
ก็จะให้นะหนึ่งใบหนึ่งบล็อกแถมหนึ่งใบอ่าอันนี้ก็จะได้เป็นเซตอย่างนี้เลยนะสำหรับคนที่เล่นเนี่ย แนะนำว่าเล่นซื้อชุดใหม่วันแรก มันคุ้มจริงๆไหนจะได้ pre-release ทั้งตัว set booster นะอันนี้
จริงครับ
ถือว่าคุ้มมาก พอถึง set booster แล้วใช่ไหมครับ เราต้องมานี่เลยครับ อะไรเอ่ยครับคุณหลง
อันนี้เขาเรียกว่า bundle ครับก็คือเป็นชุดรวมครับแบบซื้อเป็นเซตถ้าเป็นอาหารก็คืออาหารเซตนั่นเองคือเราจะได้ของเยอะในราคาที่ถูกกว่า
อืม อืม ใช่ครับ
และ อืม
เขาเรียกว่าพลาดไม่ได้เลย รู้ป่ะ bundle มันดียังไงหรือเปล่าครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ bundle นี่ครับ นี่เลยเขามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาให้ซองเนี่ยเป็น set booster มาเนี่ยครับ ทั้งหมดนะครับแปดซองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมีการ์ดฟอยล์ตัวนี้เป็น foil land นะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีกล่องการ์ดให้ด้วย แล้วก็จะมีอ่าเรียกว่าการ์ดพิเศษใบหนึ่ง ที่สำคัญชุดนี้เป็นชุดแรกเลย ที่มีเต๋าเรืองแสง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามันคุ้มไหมครับว่า bundle เนี่ยเป็นยังไงนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง
ใช่กล่องตัวนี้ก็มีประโยชน์ครับสามารถใส่
ใส่การ์ดได้
การ์ดไปเล่นตามร้านได้อะไรอย่างนี้
อืมมีอะไรเนี่ย
แล้วกล่องเขาก็ทำออกมาไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับข้างในเนี่ย
กล่องข้างในมีด้วยมี
อืมมีรายละเอียดของอ่าคอนเซปต์
ข้างใน มีมีนี่ มีมีเห็นไหมเห็นว่าเนี่ยมีมีมีอย่างนี้ด้วย
ในรุ่นนี้
เห็นเลยเนี่ย ข้างในกล่องเนี่ยถ้าฉีกออกมาไม่กล้าฉีกเลย เนี่ยเขาบอกให้เราตัดเป็นหน้ากากแล้วรอยตัดเนี่ยโอ้เนี่ยเราเป็นหน้ากากข้างๆใครจะตัดไม่เอาไม่ตัด <laughs> ขอเสียดายของอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอ่ะเป็นใบกลางวันกลางคืนก็ว่ากันไปนะอันนี้มาดูข้างในกันนะ
นี่
ปึ้งอ่านี่เห็นปะครับอันนี้ก็จะมี land ให้ชุดหนึ่งนะครับ
คือ land ก็คือทรัพยากรของเราในการไล่เวทต่างๆมาสู้กันนี่แหละครับ
อ่า อ่าเนี่ยครับเราต้องมี land ไว้ชุดหนึ่งนะครับนี่เลยมีอันนี้ให้นะครับก็จะเป็นเรียกว่าการ์ดนะครับเป็นฟอยล์ให้หนึ่งใบเป็นของ bundle เลยชุดนี้นะอันนี้ก็จะมีการ์ดฟอยล์ให้นะครับแล้วข้างในอันนี้จะเป็น land ไอ้ข้างในอ่ะเขาจะมี foil land ให้ด้วยเดี๋ยวเราฉีกให้ดูก่อนนี่เลย
ครับ คือต้องขอเสริมนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น alternate art หมายถึงว่าเป็นรูปภาพ
อืม
ที่ไม่ได้เป็นภาพปกติครับ คือถ้าเราซื้อซองธรรมดาเนี่ยจะได้ภาพอีกภาพหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นภาพที่หายากกว่ามีราคามากกว่า
อ๋อ อืม โอ้โห
ซึ่งถ้าโชคดีไปเจอตัวโหดๆเก่งๆแพงๆเนี่ยก็รวยเลยครับ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาจะให้ฟอยล์เรามานะครับนี่เลยประมาณโอ้โหเยอะนะเนี่ย
ใช่
ให้เยอะมากนะครับคือให้ทุก art เลย
ครับ
อันนี้ให้ทุก art เลยนะครับเนี่ยก็จะให้ทุกๆสีแล้วทุกแบบทรัพยากรของเราแบบเป็นฟอยล์
ใช่
นี่ให้มาหมดเลยเนาะ
คือการ์ดเมจิกเนี่ยจะมีทรัพยากร mana อยู่ห้าสี ครับซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ของมันครับซึ่งเดี๋ยวเราไว้ค่อยคุยกันทีหลัง
อืม อืม อ่าไว้ตอน how to play แล้วกันเนาะนี่เลยครับไฮไลท์ของเขาอันนี้เป็นลูกเต๋านะแบบเรืองแสง
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่าด้วยนะเนี่ย
โอ้ใหญ่นะลูกใหญ่มากนี่ลูกลูกใหญ่ใหญ่กว่าของตัวนี้อันนี้คือตัวของ Pre-release ความใหญ่นี่จะต่างกันเลย ผมว่าซื้อชุด bundle นี่คุ้มมากแล้วก็จะมีนี่เลยกี่ซองเอ่ยเรามาดูกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าเป็นเซต booster หมดแปดซองอ่ะเดี๋ยวเราอันนี้เก็บไว้ตอนเปิดเซต booster พร้อมกันนะเอาล่ะพี่หลงมันก็จะเรียกว่าสุดยอดของชุดนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่หลงแนะนำหน่อยครับ
เขาจะเรียกว่า collector booster นะครับคืออันเนี้ยสำหรับสายสะสมแบบจริงจังเลยครับเพราะว่าของมีราคามากแล้วก็แต่ละซองเนี่ยราคาสูงมากเหมือนกันแต่ว่ามันก็เหมือนการลงทุนอย่างหนึ่งครับ
อื ม ต้องบอกก่อนซองนี้จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่า
สูงสูงกระโดดเลยครับ
สูงสูงสูงกว่ากระโดดเลยครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าซองนิดนึงนะครับอ่าหน้าซองนี่เลยครับถ้าแบบคนคิดว่ามาแบบชีวิตนี้ฉันจะแบบมาเพื่อลงการลงทุนโดยเฉพาะอันนี้เลยครับเราแนะนำครับ <laughs> ซองหนึ่งเกือบเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
หนักนะครับแต่เปิดมาคุ้มครับเพราะว่ามันการันตี foil rare หนึ่งใบด้วยนะครับแล้วก็การันตี art พิเศษด้วยหนึ่งใบ
ใช่เป็น art ที่หาไม่ได้ง่ายๆครับเป็น art alternate อีกทีหนึ่งด้วย
แล้วก็ทุกคนก็เริ่มงงว่าไอ้สามซองนี้เอายังไงกันมันดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเราเปิดทีละซองให้ดูเอาไปตัดสินใจ <laughs> ไม่ได้เชิญชวนนะตัดสินใจเองว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจาก Dark Booster จะได้เห็นว่าการเรียงของเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะนี่มาถึงปุ๊บก็จะมี common ก่อนเลยอันนี้คือเรียกว่า common ใช่ไหมครับทั่วไป
ใช่ครับถือว่าเป็นการ์ดที่หาได้ไม่ยากครับหาได้ง่ายหาได้ทั่วไป
อืม อันนี้ก็จะมี common เนาะโอ้โห
แต่ common บางใบก็มีราคานะครับ เคยมีมาแล้วในประวัติศาสตร์ของ MTG เนี่ยครับ
มีเหมือนกันครับ
ราคาทะลุโลกเลยฮะ
อันนี้ก็จะเป็น common common นี่มีทั้งหมด เดี๋ยวเราเราเปิดรัวๆเลยเราเดียวยาวจะได้เร็ว common หนึ่งซอง ถ้าเป็น draft จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะมีทั้งหมด สิบ นะ
ครับ
อาจจะได้เห็นภาพชัดนะ มีทั้งหมด สิบใบ
แล้วก็คละสีมานะครับ ไม่ได้กำหนดมาว่าสีไหนจะได้เท่าไหร่
อ่าเรามาต่อไปนะครับ
ครับ
มา uncom มีหนึ่งมีสอง สามใบ
ครับ
แล้วจะมาเป็น rare
ครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น rare หนึ่งเซต อุ้ย มี land ด้วย อ่านี่
ใช่สวยนะครับ สวยชุดนี้ทำออกมาสวย
สวย สวยครับ อ่า แล้วก็จะมีโทเค็นให้
ครับ
แล้วจะมีเขาเรียกว่าอะไรครับอาชีพเขาเรียกว่าผู้อันสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้เล่น
ใช่ครับ
นี่คือจะอย่างนี้
คืออย่างคอนเซปต์ชุดนี้เนี่ย อย่างที่บอกเนี่ยมีหลายเผ่าใช่ไหมครับ อย่างใบเนี้ยก็จะเป็นซอมบี้ครับ คือคนที่คนที่เล่นเลือกเล่นซอมบี้เยอะๆเนี่ย
อืม
จะออกมาเยอะมากเลยครับ เยอะมากแบบ
อืม
โจมตีกันไม่หวาดไม่หวั่น ดังนั้นน่ะบางคนจะไม่มีตัวแทนซอมบี้ทางบริษัทเขาก็เลยผลิตการ์ดโทเค็นออกมาให้
อืม เพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นนะละ
เพื่ออำนวยความสะดวกใช่
นี่มีประมาณนี้นะครับ นี่คือของเรียก Draft Booster อันนี้มีมานานตั้งแต่สมัยเราเล่นแล้ว
ใช่ถูกต้อง
อ่า แต่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการปรับขึ้นนะครับ มา ต่อไปเราจะมาเปิดในตัวของ set booster ว่าเวลาเรียงกันแล้วเป็นยังไง ตัวนี้ไม่เคยเปิดเลยนะ ผมเปิดแต่ draft ส่วนใหญ่เปิด draft
ยุคยุคเรามันจะมีเฉพาะ Draft Booster
นี่มายุคใหม่มา set booster เฮ้ย อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็น art ครับ เป็นภาพวาด
อ๋อเฮ้ย
เหมือนว่าจะมีลายเซ็นด้วยนะครับ บางใบอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวต้องไปเช็คข้อมูลอีกทีนึง
อ๋อ เอาละเราไปกันต่อ อันนี้มาก็จะเป็น land โอ้โห ผมว่าเปิด set booster นี่คุ้มนะ อ๋อจะจะมีคอมอ่ามี common หนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวลองแยกก่อน
ครับ
สามสี่ common น้อยนะอันนี้
ครับ
อ่า แล้วเรามาต่อที่ uncom มีหนึ่งมีสองแล้วมา common อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อเขาเรียก alternate art ครับ ก็คือเป็นภาพวาดที่ต่างจากภาพวาดปกติของเซตเขา
อ๋อ
ครับ ก็จะหาได้ในอ่า booster ตัวนี้ครับ
อืม มาเราไปกันต่อ อ๋อ มันมีกลางวันกลางคืนด้วยอันนี้
ครับพี่โบลอง
อ๋อมีพริก
ดูข้างหลัง
อ๋อ พริกแล้วเป็นอย่างนี้ อ๋อ กลางคืนเป็นอย่างนี้ ก <coughs> ลางวันเป็นอย่างนี้เข้าใจละ
ปกติการ์ดเมจิกเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมด พี่โบลองพลิกดูนะครับอ่าเนี่ยจะเป็นยี่ห้อเขาเนี่ย
อืม อ่าข้างหลังนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับแต่ชุดนี้มีความพิเศษคือบางใบเนี่ยสามารถเล่นได้สองด้านครับ
นะ นี่สองด้านอย่างนี้เลยนะ
ครับคือแปลงร่างนั่นเอง
อ่า อันนี้ก็จะเป็น อาพิเศษเนาะ แต่ไม่มีใช่ป่ะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้
ครับผม
ธรรมดานะครับ อ้าว ได้แลละ แลเป็นนี่เลย อ่าโอ้ได้ foil rare เลย
อ๋อใช่ครับมันมีโอกาสได้ rare หลายใบนะครับสมัยใหม่นี้
อืม
ครับซึ่งรายละเอียดโอกาสการได้เนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ Official ของเขาได้
อันนี้จะเป็นการ์ดที่เรียกว่าอะไรครับชุดนี้
อย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นเซตพิเศษคือในในซองเนี่ยจะมีหนึ่งสล็อตที่จะมีโอกาสได้เซตพิเศษแบบนี้นะครับ
อ๋อก็คือสล็อตหลังนี่คือเป็นการ์ดที่แบบว่าเป็นรุ่นอื่นไปเลย
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็เอามาแบบสามารถเล่นได้นะครับ
ครับผม
อันนั้นเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับค่อยว่ากันครับ
อันนี้เขาเรียกว่าซองอะไรนะครับ set booster
ครับผม
ธรรมดาการ์ดก็อย่างที่บอกได้ฟอยล์อา rare นะก็จะประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
ราคาก็ยังไม่ได้รุนแรงมากอันนี้
อ่าเก็บให้ดีเลยครับเพราะว่าบางใบเนี่ยตอนนี้ไม่แพงแต่ในอนาคตนะไม่แน่
เขาเรียกว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงมาก <laughs> ต่อไปอันนี้ครับพี่หลงนี่ชุดอะไรครับอันนี้อันนี้อะไรครับอันนี้
อ๋ออันนี้ตัวพรีเมียมสุดเลยครับตัว วี ไอ พี ครับตัวอ่า Collector Booster ครับคือทุกใบเนี่ยจะมีราคาแพงสวยแล้วก็เป็นฟอยล์คือสะท้อนแสงหมดเลย
อืมเอาละซองหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
ครับแกะดีๆนะครับพี่โป้เดี๋ยวงอครับ
พอพอมาก็ฟอยล์แล้วครับนี่เห็นไหมครับตามที่คุณหลงพูดเลยครับเขาจะให้เป็นฟอยล์เกือบหมดเลย
โทเค็นยังฟอยล์ครับ
นี่เลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุ้มค่าครับนี่โอ้โหอะไรเนี่ยมาถึง art พิเศษเลย
ลองจินตนาการดูนะครับคนวาดเนี่ยเขาต้องวาดใส่แบบกระดาษขนาดใหญ่อะครับเพื่อความละเอียดสูงเนี่ยเขาวาดได้ขนาดนี้เนี่ยใช้เวลาใช้ทรัพยากรมากเลย
อื
ครับ
มโอ้โหนี่มาถึงแต่ว่าอันนี้เปิดปุ๊บก็จะเห็น rare เลยว่าได้ rare อะไร
ครับ
ไม่ต้องซ้อนเลยนะครับอันนี้อ่ะต่อไปอ๋อผมเปิดผิดเหรออยู่ๆโชว์เลยอ้าวผมเปิดผิดผมขอโทษโชว์เลยใบนี้เท่าไหร่กี่เหรียญไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอ๋อมันก็จะเป็นแบบนี้ผมเปิดผิดครับเมื่อกี้ฉีกปุ๊บอ๋ออันนี้จะเป็นฟอยล์หมดเลยนะครับอุ้ย rare ยังสวยเลย
ใช่
อ่าอันนี้ rare
คือทุกใบเนี่ยจะสะท้อนแสงระยิบระยับไปหมดเลยครับ
แล้วก็จะถ้าเป็นธรรมดาก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น art
อ่าใช่เป็น
อ่า
alternate art ครับ
ถ้าเป็นธรรมดานี่ผมเปิดผิดเมื่อกี้พลาดเลย <laughs> คุณหลงครับถ้าเราจะเล่นจริงๆเนี่ยเราควรจะเปิดอะไรครับถ้าเราแบบจะเล่นจริงๆ
อ่าสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับก็ให้แนะนำให้เปิด set booster ก่อนครับแล้วก็เอาไปจัด deck ที่บ้านนะครับซึ่งขั้นตอนในการจัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนกันอีกทีหนึ่งครับคือการ์ดเมจิกเนี่ยสามารถเล่นได้หลายรูปแบบครับถ้าเปรียบเทียบเหมือนกีฬาก็เหมือนว่ายน้ำมีหลายท่า
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วแต่ที่เราชอบจะเล่นแบบจริงจังหรือจะเล่นกับเพื่อนๆหรือเล่นหลายคนก็ยังได้นะครับดังนั้นหลากหลายมากจริงๆครับแนะนำให้ซื้อเป็น set booster ไปก่อน
เอาละเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันว่ามีอะไรบ้างคุณหลงรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาเดี๋ยวยุคนี้มันเปลี่ยนใหม่มีนี่เลยครับคุณหลงผมก็เพิ่งรู้ Welcome Booster
สำหรับแนะนำผู้เล่นใหม่สมมุติว่าเราเล่นไม่เป็นเลยนะครับก็ไม่ต้องกังวลครับเดินเข้าร้านที่มีขายการ์ดเมจิกนะครับบอกว่าผมอยากลองเล่นดูก็จะมีคนมาสอนเล่นแล้วก็จะมีของมาให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็น Welcome เดี๋ยวเรามาลองดูกันโหยุคเราไม่มีอย่างนี้นะตื่นเต้นจัง
อันนี้เอาใจกันเต็มที่
ยุคนี้โอ้โห อันนี้นะครับก็ welcome booster โอ้โห welcome ให้ฟอยเลยเหรอ เฮ้ย welcome ให้ฟอยเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย welcome กันเหรอเนี่ย อ๋อ ก็ถือว่าดีนะ
ครับคือก็จะผสมผสมมาครับทั้ง
โอ้โห
ทั้งตัวเก่งแล้วก็ spell ดีอะไรเงี้ยเวทดีอะไรเงี้ยเพื่อโน้มน้าวคนให้มาลองเล่นดู
อืม
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่า welcome booster
ครับ
นะครับ เพราะบางใบเนี่ยจะไม่สามารถเล่นในปกติได้
ครับ
บางใบก็จะเล่นได้ใช่ไหมครับคุณหลง
ครับคือเนื่องจากว่าการ์ดเมจิกเนี่ยมีอายุมานานมากนะครับคือบางคนที่มาเล่นใหม่อาจจะกังวลว่าเอ้ยอย่างนี้เราจะตามคนเก่าทันหรือเปล่าแต่ก็คือทางบริษัทเขาก็คิดเรื่องนี้ไว้ให้เราแล้วครับคือเขาก็จะมีเขาเรียกเป็น
อืม
division หรือว่าเป็นเซตของเขาว่าเออเราจะเล่นกันแค่นี้นะสำหรับการแข่งขันแบบนี้หรือว่าถ้าคุณอยากจะเล่นของเก่าเนี่ยก็จะไปลงอีก
อ๋อ อืม
division หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถเลือกการแข่งขันให้เหมาะสมกับเราได้
อ่า ยังไงเดี๋ยวอันนั้นต้องหลายๆคลิป เพราะช่วงนี้เมจิกกำลังมา สุดท้ายละ อันนี้ขอขิงแล้วกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทางบริษัทส่งมาให้นะครับ
โอ้
อ่า อันนี้ก็จะเป็นกล่อง เขาเรียกกล่องใส่เด็กไม้นะครับ ของชุดนี้เลยนะครับ
สวยมาก
สวยนะครับ ในกล่องมีอะไรเราอยากรู้จริงๆว่าเป็นยังไงนะ เรามาดูกันหน่อยสิ โอ้ อันนี้อะไรครับคุณหลง อ่า
อันนี้
อันนี้กลางเลยครับ กลางดูเลย กลางเลย เหมือนเป็นหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
อ่าเหมือนหนังสือพิมพ์ในอดีตแบบแปะตาม
อ๋ออ่าขออนุญาตนะครับ
กำแพงอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็แบบ อ่า
อ๋อนี่เป็นเหมือนแบบแบบแปะตามแบบฝาผนังแบบแบบที่แบบประกาศประกาศอะพี่แปะประกาศนะ
อ่า อ่า
เออ แล้วมีนี่ด้วยมีให้แกะ อ่ะ เขามัดมาอย่างสวยเลย ไม่กล้าแกะเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องแกะให้คนดู
เหมือนส่งสารในอดีต ยุคกลาง
อ๋อ อะไรเนี่ย มีชื่อช่องผมด้วย
มีชื่อช่องด้วยนะครับเนี่ยใครเขียนมาให้ครับเนี่ย
โอ้ เป็นสารมาชื่อช่องผมเลย เฮ้ย เจ๋งมาก เป็นสารมาด้วย อ่า โอ้ ขอบคุณครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีซองการ์ดให้เนาะ โอ้โห อันนี้ก็มี อ่า ลูกเต๋าเนาะ
อ่านี่จะเป็นลูกเต๋าหกหน้า
ไม่มีอะไรไหมตื่นเต้นจัง <laughs> แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ากล่องเนี้ยมันสามารถใส่การ์ดได้สองเด็คพอดีเลย ถ้าใส่ก็จะใส่การ์ดได้สองชุดพอดีเลยแบบนี้นะครับ
อืม
ดูกันหมดแล้ว หลายๆคนก็บอก พี่โบ้ซื้อที่ไหน ซื้อยังไง พี่ลองครับซื้อไหนครับ ทั้งหมดนี้
หาซื้อได้ที่ร้าน เอ็น เอ็กซ์ Gallery นะครับลาดพร้าวเจ็ดสิบแปดครับเจ้าของร้านใจดีครับเป็นกันเองร้านนั่งสบายครับเล่นสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับไปลองดูครับ
ก็บอกให้เลยครับตั้งแต่โปเกมอนแล้ว <laughs> ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ขอขอบคุณบริษัทแม่นะครับที่ส่งมาให้
ครับใช่
แล้วก็ขอบคุณอีกที่หนึ่งก็คือ เอ็น เอ็กซ์ Gallery ก็อุตส่าห์เสริมของบางส่วนให้เรามาอธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงตอนหน้ามาดูกันนะครับว่าไอแต่ละอย่างที่เราเปิดเนี่ยบางอย่างเดี๋ยวเปิดแล้วได้อะไร ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊าย